สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดเห็ดฝอยกันนะครับผมก็เฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดจากเห็ดเข็มทองนะครับนี่เป็นเห็ดเข็มทองแบบที่หนึ่งต้นเราตัดเป็นสองท่อนนะครับ นี่ครับก็สิได้ประมาณนี้เฮ็ดบ่ยากครับจากนั้นก็โรยแป้งสาลีลงไปนะครับแป้งสาลีหรือแป้งทอดกรอบก็ได้นะครับนี่ครับโรยลงไปพอประมาณนะครับผมสองประคันเห็ดสองถุงก็ประมาณสองช้อนนะครับพอครับแล้วก็จากนั้นก็ขยำให้แป้งเข้ากับเห็ดนะครับผมขยำไปเรื่อยบ่ต้องใส่น้ำนะครับขยำขยำจนแป้งสังเกตว่าแป้งจะมันสิติดอยู่นำก้นจั่งซี้ขยำจนมันบ่มีแป้งนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับขยำมาก็สิได้ประมาณนี้นะครับผมขยำจนแป้งมันเข้ากันสังเกตว่าแป้งมันสิบ่มีติดอยู่นำก้นถ้วยก้นนี่นะครับจากนั้นก็จะเอานำไปทอดนะครับผมเสร็จละตั้งกระทะใส่ไฟกลางนะครับผมคันกระทะร้อนก็นำเห็ดมาลงมาทอดเลยนะครับใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงครับอันนี้ผมก็ใส่ประมาณครึ่งขวดเดี๋ยวจะถ้าตอนเอาเห็ดมาลงนะครับถ้ากระทะร้อนแป๊บนึงครับตอนนี้กระทะก็ร้อนแล้วนะครับผมนำเห็ดลงทอดเลยนี่นะครับเป็นเห็ดลงทอดแล้วใส่ตะหลิวคนนิดหน่อยครับเราจะทอดจั่งซี้ไปเรื่อยนะครับผมจนมันเหลืองนะครับแต่ว่าบ่ให้มันเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะตักขึ้นนะครับเพราะว่าของทอดมันจะขึ้นมาสุกเองนะครับถ้าเบิ่งกันครับ
รู้มาว่าจะเอาสิเก็บ
นี่นะครับได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตักขึ้นเลยนะครับมันจะขึ้นไปสุกข้างบนอีกนิดนึงนะครับเอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยก็จะทอดต่อไปมันเบิดนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผมอาจจะได้ประมาณนี้แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่าที่ผมปรุงนี่ผมปรุงเป็นรสบาร์บีคิวนะครับหรือว่าเราใส่เป็นรสดีหรือเกลือแทนก็ได้นะครับผม
โอ้จะตาไม่รู้
ครับผมใส่เป็นผงบาร์บีคิวลองใส่หลายครับบ่แซ่บ
เอามือห้อยเอาโลดสมลูก
มือห้อยได้แล้ว
โอ้
อ่ากินเบิ่งเร็วแซ่บบ่
เอามือห้อยเลย
โอ้บ่ได้นะ
โอเค
ขาหัวเข่าก็นั่งลงเอาลงดีๆเนี่ยหัวเขียวได้ยิ้มแนวไหนติล่ะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บค่ะสุดยอดยกโป้นี่ติล่ะยกโป้ให้เขาแน่สุดยอดว่าเป็น
ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้า